นะคะภายใน 14 วันถ้ามีอะไรเราจะได้ติดต่อได้นะคะ
นะครับเราก็ มีวัดอุณหภูมินะครับสังเกตท่านให้ดู เนาะ
เขาจะมีเจลให้ค่ะท่าน โอเค
เราประกาศ กรุงเทพมหานครผ่อนผันนะครับพวกร้านจำหน่ายอาหารร้าน สะสมอาหารนะครับของเราเป็นกิจการที่สะสมอาหารนะครับเราก็กลัวว่าประชาชนมาเลยออกแออัดกันมากนะครับแล้วก็ไม่มีมาตรการในการที่ป้องกันแต่เมื่อกี้เข้ามาเนี่ยดำเนินการดีมาก คือมีการทั้งวัดอุณหภูมิวัดไข้ของลูกค้า แล้วก็มีแอลกอฮอล์ล้างมือขณะเดียวกันก็ จำกัดคนใช่ไหมครับจำกัดคนในการที่เข้ามา10 คนนะครับไม่เกิน10 คนก่อนนะครับอันนี้เราก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับแล้วประกาศนะครับ ร่วมกับทาง เขตร่วมกับทางตำรวจทางทหารนะครับ จุดสัมผัสใช่ไหมประตูอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็เช็คใช่ไหมครับไม่เปิดอาหารกล่องไว้อันนี้เราก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับส่งอาหาร ทันที
มีเจล
มีแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับอย่างเงี้ยถ้ามีเนี่ยนะ
เข้ามีก่อนเข้าเรามี
เราเห็นได้แล้ว
ครับผมนะครับก็มีนะครับนะครับ กาแฟอร่อยไหมเนี่ยที่นี่อร่อยไหมหัวหน้าจะได้ให้
วันนี้ลด 20%
เหรอโอ้โหดีจังเลยดีจังเอาขอบคุณมากเนี่ยจัดเก้าอี้จัดโต๊ะอะไรเรียบร้อยเนี่ย
ครับ ใส่ถุงมือเรียบร้อย
ครับ
อันนี้ไม่มีที่นั่งรับประทานนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ได้ครับ
ครับ สี่ก็คือว่าการจัดที่นั่ง เนี่ยครับต้องมีระยะห่างเช่นเขาจะจัดเวรกันไปทุกสน.ในพื้นที่เขต นะครับก็ขอความร่วมมือเยอะๆนะครับ โอเคไม่ใช่เดี๋ยวมาตรการของเราเนี่ยก็ต้องหนึ่ง นี่เมื่อกี้ไม่เห็นนะมีแอลกอฮอล์ล้างมือไม่เห็นนะ
มีไหม
มีค่ะจะมีแอลกอฮอล์ให้
เราควรจะมาไว้ตรง
เอาไว้นี่เอาไว้ข้างหน้าเนี่ย
เอาไว้บริเวณข้างหน้าที่ประชาชนมาแล้วมีป้ายบอกหน่อยก็ได้
เจล วัดอุณหภูมิมีไหม
ครับผม ครับ 1 2 3ครับ